Bro.
His combo game is crazy.
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผม
I think his like Diaphone's combo game
ก็จะพาคุณผู้ชมมาพบกับแมตช์การแข่งขัน
is
รอบชิงชนะเลิศของ
is higher than Super Noon, but Super Noon's uh,
เกม Hunter x Hunter Nen Impact นะ ครับก็เป็นเกมใหม่ที่ยังไม่วางจำหน่าย
neutral and the way he moves around the stage is better than Diaphone.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์พิเศษนะครับ
So it's yeah, it's like a,
Awareness.
เอาไว้โปรโมทเกม
it's a mix of both of both worlds right here.
โดยเฉพาะครับ ก็จัดกันที่งาน EVO สองพันยี่สิบสี่
So I think it's a really good grand finals,
นะ ครับ
and I'm I'm really curious to see like what's the game plan
ก็แข่ง กันไปเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าบ้านเราก็คือเมื่อคืนบ้านเขานะครับ
especially with like uh
ก็คู่แข่งขันก็จะเป็นทางด้านซูเปอร์นูนะ
Diaphone's damage. Are you gonna
ครับเสื้อสีขาวนะครับ
from that
แล้วก็
position? You don't want to like kind of like brawl with him.
เดียโฟนะครับ หนุ่ม มาดเข้มทางซ้ายมือนะครับ
You kind of want to like take like random life here and there, right?
ก็ต้องบอกว่าในการแข่งขันครั้งนี้ยังใหม่อยู่นะครับพวกท่าไม้ตาย หรือ special move อะไรเนี่ยผมอาจจะยังไม่รู้ท่านะครับ
But they're probably gonna pick
แต่พวกระบบคร่าวๆเนี่ยก็พอศึกษามาบ้างครับ ก็จะพยายาม พากย์ไปแล้วก็อธิบายระบบเบื้องต้นในเกมไปนะครับ
Oh yeah, with the super
These colors.
เอาละครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเกมการแข่งขันของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นยังไงครับ
And I like the fact that we see what like there's sixteen characters on this character select screen. Oh, this is this is the arena stage. This is the lore.
ก็ต้องเรียนคุณผู้ชมทุกท่านอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้
This is the tower.
Tower.
เกมยังไม่เสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละคร
Shout out to everybody watching at home, man.
เนี่ยก็จะมีค่อนข้างน้อยนะ ฮะ
Everybody joining us here at Evo twenty twenty-four.
ก็อาจจะได้ได้เห็น ตัวละครไม่มาก
But here we go, grand finals here.
เท่าไหร่ครับ
This exhibition.
ก็ทางด้านซูเปอร์นูนะครับก็จะมีคิรัวนะครับคูราปิ
It's Hunter x Hunter Nen Impact Exhibition.
ก้าแล้วก็ลีโอเลโอนะ
Oh my god, yo!
ครับ
I told you the armor.
ส่วน
I
Yo, how many
อ่าไดโฟนะ
told you the
how many
ฮะก็
armor.
hits was that?
จะมีอุโบกิน ครับ
It don't even matter, but that was somebody almost died because of it.
ฮิโซกะแล้ว ก็ทางด้านลีโอเลโอเช่นเดียวกันครับ
Okay, got sandwich
อ่าเปิดเกม ตอนนี้นี่ก็เป็นเดียโฟนะฮะไล่ยำหนึ่งครับใช้
by the assist. Diaphone
He's in the ground now, you little nerd.
อุโบกินนะ ครับ ไล่ถลุงครับ
didn't even need to use the
โอ้อันนี้นี่
Uh.
super.
ครับใช้ท่าซุปเปอร์ครับ
Use the incoming.
ซุปเปอร์นี่ก็จะมีสองแบบครับเป็นเลเวลหนึ่งกับเลเวลสามนะครับ
Comes in swinging.
Oh, gets the pick up,
Nice.
อันนี้ฮะโอ้คูราปิก้าครับ
combo conversion.
ต่อ combo กลางอากาศครับ
Yeah, Kurapika losing health.
อ่า ดึง มา
Yeah, like you mentioned, I'm kind of curious why.
reverse ได้ครับอุโบกินนี่
I think it's a it's, it's part of the, the anime look.
หลักๆ เลยก็เป็นตัวละครที่มี armor นะครับ
Yeah. It's a lot of health lo losing right here.
ใช้ความแข็งแกร่งเข้า ชนครับ
It's always, but look how much reach he has, right?
แล้วก็ถ้าสังเกต ดีเนี่ยทั้ง
Like,
สองทีมเนี่ยจะมีลีโอเลโอนะฮะ
But look, Diaphone's laming him out right now.
บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามีกันทุกทีมครับทุกคนต้องใช้ครับ
Uh, grab again.
เป็นตัว support ที่ดีมากครับ แต่ตรงนี้ฮะก็ดูท่าไดโฟนเนี่ยจะขึ้นนำนะ
Nice.
ฮะเพราะว่าซูเปอร์นูเนี่ยเหลือแค่โอริโอ
Throw there.
Bro, I,
ตัวเดียวครับ
I swear, Diaphone does different moves every time he plays.
โอ้โห เนี่ยแอคซิด แล้วนี่ฮะ โจมตีครับอุ โบกินครับ
Like, I'm seeing a new move from the characters every time he plays.
Ground Hit นี่คือโอ ที จี ในเกม Marvel นะครับ หรือคือ ว่าเป็นการโจมตี
Gets the aura going. Level three. Not enough.
ซ้ำคู่ต่อสู้ที่อยู่บนพื้นได้นะครับ
Look at the damage.
Oh my god, look at this damage.
อ่าตรงนี้ครับเปิด Overgear ครับ
Okay, wait a minute. Quick gear.
Overgear นี่ก็คุณสมบัติก็คือว่าจะฟื้นเลือดนะฮะฟื้นเลือดเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เวลาการ์ด
Overgear active now.
ป้องกันเนี่ย
No, yeah, yeah, yeah.
chip damage ก็จะน้อยลงครับ
Spends level three. I don't know why he keeps spending level three, actually.
สำหรับ Overgear เนี่ยก็จะมี สาม ระดับนะครับแต่ละ
Yeah, look at that. We're gonna zone it out.
ระดับเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามตัวละครที่เราตายครับ
Oh my god.
ก็เท่าที่ผมสังเกต เนี่ย
Uh-oh, wait a minute. Diaphone gets the hit.
Super Gear เนี่ ย ก็ควรจะใช้
This, this could be enough.
ที่เลเวลสองหรือเลเวลสามครับ อย่างเลเวลสองเนี่ยก็ควรจะใช้
Easy.
เพื่อ
Switch, switch out to the other super.
save ตัวละครนะครับ เพราะว่าฟื้นฟื้นเลือดได้เนี่ย
Oh no, he tries.
But rolls forward, finds the roll.
ถือว่า ดีนะฮะเกมนี้ฟื้นฟื้นทุกตัวนะครับฟื้นทั้งทีม
Diaphone taking game number one.
ก็เลเวลสามเนี่ยก็จะเน้นไปที่การเ พิ่มพลังโจมตีเพื่อปิด
Yeah, and but
เกมครับ
this is one of the things we've been talking about.
ก็ต้องเลือกเอานะ
Like, every character seems
ครับว่าจะเอาเลเวลสองเลเวลสาม
very, like,
แต่บางครั้งเราก็เลือกไม่ได้นะสถานการณ์ ก็
Yeah, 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 yeah.
three v three team, you know?
บังคับไปตามนั้นฮะ
The
อันนี้ก็ พูดคร่าวๆให้ฟังครับ
team synergy, I feel like, is like super, super important in this game.
เอาละครับก็เป็น ทางด้าน เดียโฟ นะครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เกมนะครับ
But I also feel like, just with the cast that they have right now, that
โอ้แล้วตรงนี้ครับ
Yeah.
ซุปเปอร์นูนครับใช้คีรัวครับทำเกมครับ อืมลากเข้ามุมครับ
Yeah, I think it's it's pretty easy to create a team
โอ้นี่ฮะ Aura Art ครับ ฝาผ่าครับ นี่ฮะ
Nice.
แอซิดแอซิดด้วยคือลาปิก้าแล้วต่อ combo ต่อครับ
Yeah, because because the when you tag in, there's no hit on the tag.
แต่นี่ ฮิโซกะนี่
It's just your
ออกมายังไม่ทำเลยฮะโดนแล้วฮิโซกะ อืม ตรงนี้ครับ
Almost.
คิรัวยังทำได้อยู่ฮะ
That conversion was about to be over.
มีอะไรต่อไหม
But Super Noon's cooking this game,
โอ้ เรียบร้อยครับฮิโซกะ
having all three characters.
อุโบกินเข้ามาโดนไปก่อนครับ
Half right now. Goes for a throw again,
อ่า ตรงนี้ฮะอยู่ที่กลางจอครับ และโอ้นี่ฮะ
And a cross up.
Unison Art นะฮะ
And a cross up.
ก็ใช้เกรดตามตัวละครที่เลือกมานะครับ
Oh no.
ถ้ามีสามตัวก็ออกมาสามตัวฮะ
My turn.
และนี่ฮะใช้ส่วนเหมือนกันครับ Unison Art ครับ
Into another super.
และโอ้นี่ฮะ Aura Art ซ้ำครับ อือหือ
He almost got it.
ยกนี้นี่ซุปเปอร์นูนทำได้ดีนะครับ
He's gonna punch him.
แต่เนี่ยอุโบกินครับชกและโอ้ cancel ครับ
Yeah, I love.
เป็น Overgear แล้ว โอ้ต่อ combo อีกทีครับโหดเหลือเกินครับ
Super Noon's thought process was
โอ้โหไดโฟฮะ
because he's like, all right,
ใช้ทุกเกจฮะใช้ทุกอย่างครับ
it's gonna chip me out, so I'm gonna cancel
แต่ตรงนี้ฮะ
to take the chip damage.
ไดโฟครับใช้เลโอริโอครับนี่ตัวตัวทีเด็ดเลยนะฮะมีทุกทีมมีทุกคนฮะ ช่วงตัวละครน้อยๆอย่างนี้นี่บอกเลยครับว่าลีโอริโอนี่แบบ
Nice.
แหม
Nice block.
เหมือนแบบเป็นตัวละครหลักเลยฮะของทุกทีม
You got you got a bounce guard
และคูลาปิก้าโดนเก็บเรียบร้อยครับ
H follow up into the combo.
ตรงนี้ดูท่าทาง ไดโฟนี่จะได้เปรียบเล็กน้อยนะฮะ
Nice jump cancel. Doesn't keep up with it.
อืม ไม่รอดนะฮะ
Okay.
combo ต่อเนื่อง โอ้นี่ฮะ โอ ที จี ครับ หรือว่ากาวฮิตนะครับ และนี่ต่อ combo ครับ โอ้ เอาละอาร์เลเวลสามครับ
Angry. Wow, that killed!
อื มเรียบร้อยฮะ
Zero to Diaphone.
Prime snitch, and he pointed at the end.
เป็นสองต่อศูนย์เกมครับ
Yo.
ก็โหดจริงๆครับไดโฟนะฮะทางด้านซุปเปอร์โนนี่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันถ้าเจอแบบนี้ฮะ
Side of it, 'cause there's been multiple times with Diaphone
คือก็ต้องบอกว่าตัวละครยังน้อยอยู่นะครับ ความหลากหลายของทีมเนี่ยอาจจะมีไม่มากครับ แล้วก็พวก match up อะไรพวกนี้เนี่ย ยังอาจจะมีตัวแก้ทางกันได้ไม่มากนะครับ แล้วมาเจอตัวที่มีท่า armor อย่างโบกินเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีตัวละครที่เอามาแก้ทางได้อย่างเหมาะสมนะครับ ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าอ่าผมเองก็ไม่รู้ match up ทั้งหมดนะนะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยอุโบกินเนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายครับในช่วงแรก
They're, they're, they they want
คือมันยังไม่มีตัวละครที่ออกมาแก้ทางแบบชัดเจนนะฮะเท่าที่ผมดูเนี่ยฮะเป็น armor เข้าไปเนี่ยสวนเข้าไปเนี่ย โอ้โหเนี่ยดีจริงๆฮะ
You gotta
และโอ้โหนี่ครับ โดนสองตัวแล้ว Happy Birthday ครับ
Brawl with him. Look at him.
อืมคิรัวก็ถอยฮะและแอสซิดตรงนี้ครับ
You you gotta you gotta pretty much
ได้ combo ครับอืม
whiff punish him, right? The whiff punish
เข้ามุมนะฮะ จะเก็บไม่ได้ไหมอุโบกินจะโดนเก็บไหม
One.
Super Art ไป มีอะไรต่อไหม
No D A T
ไม่มีฮะ
Oh, we got
ตรงนี้ฮะ Unison Art โอ้
And this time actually
เอาละฮะกลับมาที่กลางจอครับ
Uh, punish on the tag.
เดียโฟนได้เปรียบอยู่ฮะตอนนี้ฮะ
Minus there.
อืมลาก combo ลากเข้ามุม
Rolls back.
It just jumps back to try to get a
ยังไงครับ
out of Super Noon so he can get out of the corner, gets a pick up
ได้ combo อีกแล้ว
on the combo no matter what.
Yep. Okay.
โอ้หลุดฮะ
Really strong right here.
แต่ยังไงคุราปิก้าแหมจะบอกว่าทำอะไรไม่ได้ครับเมื่อกี้แต่ตรงนี้ก็ได้นะฮะแซะแล้ว combo ยาวครับ
With the combo.
สกิดนิดนึงก็ combo แล้วครับ ระดับนี้ครับ
Right, raw
ตรงนี้ครับฮิโซกะเจอกับคิรัวครับ
With the break.
ยังไงดีครับฮิโซกะ
Nice. Skipping the neutral, like I said,
โอ้ pressure ตรงนี้ดีครับ แต่ไม่มี combo ครับ
Be unsafe.
อือหือเหมือนจะโดน punish นะ แต่ว่า air dash หนีมาได้ฮะแล้วก็โจมตีครับ แล้วตรงนี้ combo แล้วได้อีกหนึ่งศพครับ
Snap.
คุราปิก้านี่ก็หน่อยเจอกับฮิโซกะก็คู่รักคู่แค้นหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะทั้งคู่มีท่ายาวๆเหมือนกัน
Yeah, it's, it's an
นี่ครับฟันที่กำหนึ่งเข้ามาแล้ว combo ครับ
What's what it really is.
I think it's the
อืมเจอนี่ฮะออละอาเข้าไป
Like you have
to his heart.
ขาสวยนะฮะบอกเลย โอ้โหเนี่ยฮะ
Though, like something that gives
เอาไพ่ไปกินฮะ
benefit.
I mean, he has some of the best reach in the game.
นี่ฮะโจเจอ assist ของลีโอเลโอเข้าไปครับ ตัวดีฮะผมบอกเลย
That's true. You're right about that one. Okay.
ดู assist ของมันฮะ
Oh,
combo ได้ฮะ แล้วก็ pressure pressure ได้ดีครับ
Okay. Good get
อื
almost with the follow up right here.
ม
Here it is.
มี overgear หนึ่งครับ
Uh-huh.
ซุปเปอร์นูนะฮะ จะใช้ไหมครับ
Goes into the level
โอ้นี่ฮะออลอาร์ครับ
Doesn't hit.
แต่หลุดฮะ
This O T G.
Nice. I like the push block.
โอ้ตายแล้วต่างคนต่างเปิด overgear ครับ
Super Noon, one more shot. No chip damage. Oh,
เออเรียบร้อยครับ
Is your
ก็เป็นไดโฟนะฮะ เก็บไปอย่างสบายๆสามต่อศูนย์นะฮะ ก็ได้แชมป์รายการพิเศษไปนะครับ
Very cheap.
อื้อหือคือต้องบอกว่ามาเหนือเลยครับ ไดโฟนะครับ แบบนี้
My man
ราวกับว่าเล่นมา สิบ ปีนะทั้งๆที่เกมยังไม่ออกนะครับ
Blown cheater, man.
ก็พวกนี้เขาก็ได้มีโอกาสฝึกซ้อมนะฮะก่อนที่จะแข่งขันนะครับ
Game it is. He's literally trying
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวมีแมตช์พิเศษต่อนะครับ
to get the W, and he likes to take advantage of the system. So finding the timing for these combos.
You know, I-
เอาละครับ และตรงนี้ก็เป็นแมตช์พิเศษนะครับ ระหว่างแชมป์ทัวร์นาเมนต์อย่างไดโฟนะครับ จะเจอกับจัสตินวองนะครับ ก็จัสตินวองเนี่ยอย่างที่หลายคนทราบเนี่ยเขาก็เป็นตำนานในเกมซีรีส์ Marvel versus. Capcom นะครับ คืออยู่ในขั้นเทพเจ้าแล้วครับ เป็นบุคคลในตำนานในเกมแนวต่อสู้ สามสาม Marvel ไปแล้ว และแกก็บอกว่าอยากจะทำคอนเทนต์ลงช่องนะฮะ ก็มาขอเจอกับนี่หน่อยฮะแชมป์ทัวร์นาเมนต์ฮะ ทีมของเจวองนะฮะก็จะมีฮิโซกะนะครับท่านประธานนะครับ เนเทโลแล้วก็ลีโอลีโอนะฮะเพราะว่าลีโอไอเจ้าลีโอเนี่ยมันต้องมีทุกทีมมาตอนนี้ฮะตัวละครน้อยๆอย่างนี้นี่ก็เป็นตัวอรรถประโยชน์นะ
Every time, man.
เอาละครับเกมเริ่มแล้วฮะเรามาดูการเดินเกมของตำนานอย่างจัสตินวองนะครับ
Last game.
จะสู้กับไดโฟยังไงครับโอ้โหนี่ผมเห็นตัวละครอุโบกินแล้วผมนึกถึงฮักในเกมมาเวลเลยครับแต่ตรงนี้ครับเจวองครับ
I did not
ได้ combo ที่มุมครับ
went full screen. Bungee gum.
ยังไงฮะ
Oh wow.
ตรงนี้ฮะอืม
Just instant knockdown.
เจวองก็นี่ฮะใช้ assist ไปเรื่อยครับ อืมนิวแอสซิดครับ
Break hit makes a lot of sense.
นี่โอริโอครับ
I wasn't calling it a throw at first,
รอจังหวะครับสำหรับเจวองส่วน
so
นี่ฮะไดโฟไม่สนใจครับ เดินหน้าเข้าไปฮะ
Diaphone staggering
ตัวละครมี armor ครับ อืมโอ้โหขุดดินนี่ก็แบบเหมือนฮักเลยฮะฮักในมาเวลครับ
Yo, show me the powers of Netero.
โอ้ตรงนี้ฮะ
Wait a minute.
วองแซะได้ combo ครับ
Finds a low side switch
นี่ฮะ Unison Art ครับ อืม
combo?
โอ้ย combo ยาวฮะอย่างนี้โอ้ยแม่หลุดแน่แม่เสียดายครับ แต่ตรงนี้ครับได้ต่อครับ
The Leo assist.
ไดโฟนเปลี่ยนตัวมาไม่จังหวะไม่ดีครับ โอ้เจวองก็เปลี่ยนเอาลีโอนะครับ
Trying to use
เดี๋ยวดู step เจวองครับยังไงฮะ
ground pound.
นี่โอ้โหนี่ครับ
Uh, and the
กระโดดทุบพื้นนะนี่พลังขึ้นใต้ตัวนะฮะ และนี่ฮะโอ้ย Aura Art เวลหนึ่งครับ
Annoying with the ground
ท่านี้ดีนะเพราะว่าพลังมันจะขึ้นใต้ตัวแล้วก็กระจายไปทุกทิศทุกทางครับ
Wow, and the
ทำให้ punish ยากมากเลยครับโอ้ยแล้ว Super Art ไม่ใช่ Super Art Aura Art ครับ
meter, but
แหมผมก็ไปติดเกมอื่นครับ เกมใหม่ครับโทษทีครับยังจำศัพท์ไม่ค่อยได้ครับดูครับ สแปมทุบพื้นครับ อืมแล้วนี่ใช้ประธานออกมา assist
Take it full
ดูจะเข้ายังไงจะเข้ายังไง
Diaphone has to go through the
โอ้โหเนี่ยเอา armor เข้าเลยครับ แต่ไม่เป็นผลครับ
bounce guard. Oh, air throw.
โอ้นี่
Bounces. I didn't know that.
อันนี้คือการทุ่มนะฮะทุ่มเกมนี้นี่เขาเรียกว่า pitching pitching attack นะครับ แก้ทุ่มเป็น pitching tech นะครับ ก็
Wait a minute. Wait
ชื่อจะแปลกๆนะครับ แล้วก็ลักษณะการทุ่มนี้ก็จะแปลกๆเหมือนกันครับ คือจะไม่ได้เป็นการทุ่มนะมันจะเป็นการโจมตีนะครับ แต่คุณสมบัติของการทุ่มครับ ก็คือการ์ดไม่ได้นะครับ
Snitching.
และตรงนี้ครับเลเวลสามครับ
Uh,
เจอไปครับ อือหือไปครับ อีกหนึ่งศพ
Character down.
ตรงนี้ประธานเจอกับบีโอเลโอครับ
No, it's not, because he just ducked and blocked.
มาดู step ประธานนั้นประธานของเจวองครับเป็นยังไงครับ อืมหือท่านประธานเจอเคกาโลครับ และแซะตรงนี้ได้ combo มาเล็กน้อย
Him up and like throwing him full screen.
ยังไงฮะ โอ้ยเอาอีกแล้วครับ
Oh, as a
Unison Art ครับ
counts as a counter.
โอ้โห นี่ฮะท่าเท่จริงของประธาน
There you go. Calls out a
นี่ก็เควองก็ฉลาดนะใช้ assist นำนะฮะ แล้วตัวเองเคยเข้าทีหลังครับ
To it goes for the jump.
อืม จังหวะเมื่อกี้น่ามี assist นะฮะ
That um that actually like dive kick.
อืมครับ อันนี้ก็คล้ายๆ Advancing Guard นะครับ
The armor to get through goes into
อันนี้เป็นเป็นเบ้าเบ้ากาดนะครับ ก็คือเวลากาดแล้วเนี่ยก็ผลักคู่ต่อสู้ออกไปครับจังหวะเมื่อกี้ครับ แต่ตรงนี้ฮะ เจวองปิดไปได้ครับ
Tight.
ขึ้นนำครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ
No. People was like, yo, man, this game is sick. I was like, man, I haven't played it. I don't know. But I'm
เอาละครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานนะฮะ ก็ผู้คนก็อุ่นหนาฝาคั่งทีเดียวครับ
Justin. Yo, Diaphone.
โอ้ตรงนี้ครับเกมสองครับ
The grimy smile.
ตรงนี้ฮะแหมแอดการ์ดแหมผมก็จะติด Advancing Guard นะฮะไปติดมาเวลซะเยอะครับ เบากาดครับเบากาดครับ นี่โอ้ใช้ assist นำกันทั้งคู่ครับ แต่ตรงนี้ครับไดโฟนเป็นฝ่ายแม่จะบอกเป็นฝ่ายกดดันแต่ก็โดนแซะแล้วต่อ combo ไปครับ
Switch to get out of there.
อื้อหือ
Definitely playing the lane game.
บุกเข้าไปฮะ โอ้โหดูครับ
Play kinda
โบกินนี่ผมว่าดีนะฮะเนี่ยมันเข้าดีฮะ แต่ตรงนี้ครับ เจวองไม่สนครับ Unison Art ครับ อืมมี combo ต่อไหมนี่ครับแหมหลุดแหมยังใหม่อยู่ฮะเกมยังใหม่อยู่ครับ ยังไม่ค่อยคล่องกันเท่าไหร่นี่ขนาดไม่คล่องนะแต่ เรียบร้อยแล้วครับไดโฟนครับเสียงโบกินไปแล้วครับ ตรงฮิซุกะแต่ตรงนี้ครับโอ้ยเก็บคู่ไหมอืม Happy Birthday ครับ โอ้โอ้โอ้เจอครับนี่ฮะ Aura Art ครับแหมไม่ครับแอนิเมชันไม่ขึ้นครับแสดงว่าโดนตัวรองก่อนครับ ถ้าโดนตัวหลักนี่อนิเมะอาจจะขึ้นนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับ เก็บไปแล้วครับ เจอถีบประธานถีบแล้วไม่ครับต่อ combo ไม่ไม่ถึงอ้าวแต่เข้ามาโดนฮะ โชคดีไปครับเจวองแหมอีกฝ่ายพุ่งเข้ามาโดนเองครับ โอ้ประธานกาดแตกครับ และเจอนี่ฮะอืมเว้ากาดใหญ่ประธานแต่แตกอยู่ดีครับ ประธานโดน combo และ down ไปครับท่านประธานนะเอาละครับแค่ตัวเดียวครับ อีกแค่ตัวเดียวไดโฟก็จะได้เสมอหนึ่งหนึ่งนะฮะแต่ดู step เจวองนี่แม่อืมไม่ได้ฮะ แต่แต่ punish ไม่ได้ครับถึงจะพลาดก็ punish ไม่ได้ครับ นี่ครับพลังมันพุ่งทุกทิศทุกทางพุ่งจากข้างล่างนะฮะโอ้โหแบบ ดีจริงๆครับท่านี้ฮะแล้วเปิด overgear ครับสำหรับเจวองครับเอาสแปมทุบพื้นใหญ่แล้วครับ เอาครับไดโฟนเอาบ้างครับ โอ้โหนี่ฮะแล้วเปิด overgear ครับ แต่ combo ไม่มีครับ และตรงนี้ครับ เจอไปครับโอ้แลกกันไปครับเทกันไปครับ ตรงนี้ฮะโอ้ยเจวองจะพลิกได้ไหมฮะโอ้ยครับ Aura Art ครับ punish ไม่ได้เลยอือหือท่ามันดีครับพุ่งอย่างนี้แล้วจะไป punish ตรงไหนครับ โอ้โหนี่ฮะเอาละครับ เจวองเลือดติ่งเดียวฮะโอ้แต่เจวองได้ครับและ อือหือ combo ครับ โอ้ตรงนี้ตอนแต่ละคนนี้ก็ super art ไม่ใช่ super art ครับ Aura Art ใส่กันใหญ่เลยครับแหมเล่นหลายเกมครับจำสับสนเลยครับ ตรงนี้สูสีมากเลยนะฮะเลือดคนละติ่งครับ ดูครับทุบพื้นกันแหมเอาละครับ Aura Art ละครั้งครับ โอ้โหแตกครับ chip damage นะครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหมันจริงๆครับยกนี้เอ่อสำหรับคนพากย์นี่ก็ต้องขอโทษนะฮะสับสนนะครับเพราะว่าเล่นหลายเกมนะแต่ละเกมก็ชื่อคล้ายๆกันนะครับท่าพวกท่าไม้ตายซุปเปอร์พวกนี้ นี่ก็ดูฝูงชนนะฮะมานั่งดูฮะสุดยอดตำนานแข่งกับแชมป์ทัวร์นาเมนต์นะครับ และตรงนี้ครับ โดน combo ครับทะเลทะล่าไปไปหน่อยครับสำหรับไดโฟน แต่ได้คืนครับอุโบกินนี่อื้อหือเข้าดีจริงๆครับ เจอเข้าไปครับ เจอเข้าไปครับ อ่าหลุดครับ combo ยังไงโอ้โหนี่ครับเข่า ลอยครับ
Has to guard it out.
ผมบอกเลยว่าอุ โบกินเนี่ย hitbox ใหญ่มากเลยฮะเห็นมันวิ่งเข้าไปต่อยจริงๆอะแต่ hitbox เนี่ยที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันใหญ่นะฮะผมสังเกตจากที่เขาแข่งกันหลายๆแมตช์นะฮะ
Right here.
แล้วครับ Unison Art ครับ เทกันไปครับ นี่ฮะเห็นไหม hitbox มันใหญ่จริงๆนะมันมันมันพุ่งมาไม่ถึงตัวนะแต่ว่ามันมีไอ้พลังเนี่ยพุ่งเข้าไปอีกคือโอ้ตัวดีฮะแต่ตรงนี้ประธานนะประธานได้ combo แล้วแหมไม่ได้ฮะหลุดฮะนี่โอ้โหเจอเนี่ย armor เข้าไปครับโอ้โหหน้าหงายครับประธานผม เปลี่ยนเป็นฮิโซกะครับสำหรับไดโฟนแซะและ combo ยาวไปมีอะไร set up ต่ออะไรไหม combo อยู่หลุดตรงนี้มีเซตแหมมีแซะครับ แต่ยังทำอะไรไม่ได้ฮะกาแตครับและดาวตรงนี้ครับโอ้สถานการณ์ได้เปรียบมากครับสามตัวละครต่อหนึ่งตัวละครครับ
Pressure finds the low.
วองจะไหวไหมครับกับริโอริโอตัวสุดท้ายครับ
Bungee gum reset earlier.
เจอตรงนี้นี่ขอละอาครับ
Full deck of cards, bro.
เจอไพ่บินครับไพ่บัญชีกรรมครับแป๊บ
Okay.
โอเกียร์มีเปิดไหมครับโอเกียร์ยังไงครับ
Okay. Bounce
นี่จริงๆไดโฟนไม่ต้องเข้าก็ได้นะฮะโอ้นำเยอะนะฮะแต่เวลาก็เยอะเหมือนกันฮะไม่เข้าก็น่าเกลียด
Into super.
ตรงนี้ฮะเจวองขอคืนหน่อยฮะซูเปอร์อาร์ครับเอ้ยไม่ใช่ว่าออร่าอาร์ครับผมก็ยังหลงอยู่ดีฮะ
Jump H.
อืม
The assist factor, you really got to be careful.
กาดกันดีจริงๆครับ คู่นี้
Seismo. I'm out of there.
โอ้นี่เนี่ย
Got 'em both. The assist saves Diaphone. Diaphone at the
ไม่น่ารอดครับ ตรงนี้ครับบันจี้กัมดึงมาแล้วก็ปิดเกมไม่ได้ครับสองหนึ่งครับไดโฟนขึ้นนำ
There's that cheeky smile.
สถานการณ์ของเจวองตอนนี้ไม่สู้ดีแล้วนะครับ บอกเลยเพราะว่าโดนไปแล้วสองหนึ่งฮะและตัวเอนี่อยู่ในระดับตำนานในเกมแนวนี้ด้วยฮะแนวสามสามแบบมาเวลนี่
Somebody tell him
แหมแกเป็นหนึ่งในราชาเลยนะครับ จะมาแหมมาเขินมาเสียหน้าตรงนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ
This game is
อันนี้ก็เป็นอ่าเป็นคนใหญ่คนโตของทางผู้ผลิตเกมนะฮะก็มายืนชมนะฮะว่าโอ้โหเกมเราเองนี่มันดีจริงๆนะฮะแหมมันแหมมันสนุกมันแหมมันต้องขายดีแน่ๆแกมคิดในใจฮะเอาละครับเดี๋ยวมาดูเกมสุดท้ายนะครับ จะมีเปลี่ยนตัวละครไหมฮะแบบไม่น่าจะเปลี่ยนนะเพราะว่าตัวละครตอนนี้มีน้อยนะฮะมีอยู่ไม่กี่ตัวครับอ่าเดี๋ยวมาดูแมตช์แมตช์ต่อไปกันนะครับ ให้เวลาทำใจหน่อยฮะสำหรับเจวองนะฮะเอาละครับเริ่มนะฮะแมตช์นี้ฮะจะเก็บไปได้เลยไหมครับสำหรับไดโฟนะครับโอ้ด้านบนสกอร์ยังไม่เปลี่ยนนะสกอร์เปลี่ยนแล้วครับนี่ก็อูโบกินครับได้มาหนึ่งดอกหนึ่งดอกใหญ่ๆแล้วนี่ฮะถึงจะพลาดแต่ก็มี assist ของริโอริโอช่วย save เลยครับและตรงนี้ combo ครับจัดเข้ามุมและอืมออละอาร์ครับผมเริ่มจำได้เลยฮะนี่ฮะโอ้โหนี่ครับเป็นไงฮะ ใช้อุโบกินเปิดฮะแล้วก็ save ตัวเองด้วย assist ของลีโอริโอครับจำไว้นะครับคุณจะเล่นเกมนี้นี่ step นี้ง่ายง่ายมากครับจำไว้ครับ อ่าใช้ assist นี่ช่วยฮะเพื่อ save มาให้อีกฝ่ายนี่สวนได้ครับอ่านี่ครับเป็นวิธีการเล่นพื้นๆนะฮะไอ้ไม่ใช่พื้นๆครับพื้นฐานที่ถูกต้องนะเวลาบุก พยายามใช้ assist ช่วยใช้ assist ช่วยมากที่สุดแต่ตรงนี้ครับ Unison Art ครับ ได้ไปครับ และเก็บอูโบกินไปเรียบร้อยครับตัวหลักของไดโฟไปแล้วครับ ตอนนี้เจวองสถานการณ์ได้เปรียบนะฮะสามต่อสองตัวละคร
Mm-hmm. Trying to get a reaction out of him.
มาดูฮิโซกะของไดโฟนครับจะทำยังไง โอ้นี่ครับ
Unison Arts.
Unison Art ครับแลกกัน
Doing this every time there's an assist out there, taking advantage of it.
ไปฮะ แต่ ได้ฮะ
I like
เป็นไดโฟนนะฮะได้ได้เมื่อกี้ฮะได้เปรียบจังหวะเมื่อกี้ครับเต็มเต็มครับ
gets the combo close to the
เจวองโดนไปแต่ตรงนี้ครับ
to the wall.
โอ้นี่แท็กกันแรงครับสวิตตัวอะไรกันก็ไม่รู้ฮะมั่วไปหมดฮะ
Justin's Lele
เอาไงเขาไม่มั่วครับ แต่คนพากย์เนี่ยมั่วเขามองตามไม่ทันครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นตัวละครเยอะจัด
get out of there this time.
แต่แต่ตรงนี้ครับฮิโซกะจะฮิโซกะครับ
Out Netero and the side switch almost
ดูครับว่าฝีมือใครยอดเยี่ยมกว่ากัน โอ้ดึงเข้ามาครับแหม หลบกันนิดเดียวเองครับ เป็นไดโฟนนะได้ combo ไปเล็กน้อยครับ
Oh.
โอ้โหล่อหลอกนี่อื้อหือ
Oh.
เคตรงนี้ละเป็นไดโฟนครับมีพลังชีวิตมากกว่าแล้วก็ชนะไปครับ เจวองเหลือตัวสุดท้ายแล้วลีโอริโอครับ
That is a throw.
และโดนนี่ฮะออร่าอาร์ครับ ปิดเกมเลยไหมครับ
Nah, it ain't. He's got he's got
อืม จริงๆเกมนี้มีมีการสวิตช์ตัวละครระหว่างใช้ท่าไม้ตายด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีการใช้ Quick Gear อะไรอีกฮะ แต่ว่าเราไม่มีจังหวะแสดงให้ดูนะครับในการแข่งขันนะครับ ก็จบเกมไหมครับตำนานอย่างเจวองก็เขินเล็กน้อยนะฮะ
The diabolical
แพ้กับไดโฟนครับในแมตช์พิเศษนะครับ
of a campaign
ก็
gonna keep beating people
เกมดีนะฮะผมมองว่าเกมมีศักยภาพในการแข่งขันสูงเลย
holding it down up there.
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับมาโปรโมทเกมเล็กน้อยนะฮะเกมใหม่ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
Characters he was using,
ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามช่องผมนะครับ ถ้าไปไม่ได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะระบบมันจะได้เห็นว่าช่องผมเนี่ยมีคนดูครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
And even more so, I saw what he, he was putting into